เค้กของเราสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาตัดเค้กกันค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือมีดกับไม้บรรทัดนะคะ การตัดเค้กของเราทุกครั้งเราจะต้องใช้ไม้บรรทัดวัดค่ะ เพราะว่าเราไม่มีความชำนาญในการที่จะใช้สายตาในการกะ เพราะว่ากลัวชิ้นมันไม่เท่ากันค่ะ อันนี้ถาดก็ขนาด สิบเอ็ดคูณสิบห้า นะคะ ตัดแล้วจะได้เค้กประมาณ ยี่สิบ ชิ้นค่ะ ขนาดของเค้กก็ หกจุดห้า คูณเจ็ด เซนค่ะ วัดเสร็จก็ใช้มีดตัดลงค่ะ ถ้าไม่มีไม้บรรทัดเราก็กะไม่ถูก กะได้แต่ชิ้นมันอาจจะไม่เท่ากันค่ะ